คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับ ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมต้น Blue Tiger นะครับ
ค่ะ ฟ้าวิทยุสื่อสารค่ะ
ครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรกันดี
คุยเกี่ยวกับเรื่องเอ่อวิทยุมือสอง
อ่าครับผมมีลูกค้าถามเข้ามากันเยอะนะครับว่าที่ร้านขายมือหนึ่งอย่างเดียวเหรอครับ
ค่ะ
มีมือสองไหม
ค่ะ
มีมีเครื่องมือสองที่คุณภาพดีๆไหมอ่าผมก็เลยเอามาให้ดูกันวันนี้นะครับ
ค่ะ
อ่าวันก่อนอื่นเลยนี่เราก็ต้องฝากกดติดตามก่อนนะครับ
ค่ะกด Subscribe ให้
ครับ
ให้พวกเราด้วยนะคะ ให้กับช่อง Blue Tiger วิทยุสื่อสารด้วยค่ะ
ครับผมทีเนี้ยมือสองของผมเนี่ยอ่าบางบางท่านถามว่าทำไมมือสองแพงกว่ามือหนึ่งบางตัวมือสองบางตัวเนี่ยมันเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ราคาเต็มๆเลยเนี่ยบางที ห้าหกพันออก
ค่ะ
ที่ออกเปิดตัวเนี่ยเกือบเกือบแปดพันก็มีนะครับ แต่ตอนนี้เราเหมือนกับมันเป็นมือสองเนี่ยราคาหายไปเกือบเกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมซึ่งจะมาเทียบกับพวกมือหนึ่งที่เป็นเครื่องจีนเนี่ยไม่ได้ ถ้าเป็นมือหนึ่งเครื่องจีนเนี่ยตัวละพันกว่าบาทไอ้พวกนี้ก็จะเป็นคุณภาพอีกคุณภาพหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พวก
เนื้อวัสดุอะไรต่างๆ
วัสเนื้อวัสดุ
ก็จะต่างกันเยอะค่ะความทนทาน
อ่า ครับผมไอ อ่าครับผมไอ
นะคะ
ซี นะครับ
ค่ะ
แผ่นแผ่นตัวตัวแผ่นบอร์ดด้านในอะไรพวกนี้คนละเรื่องคนละเรื่องเปรียบเทียบกับเครื่อง
ค่ะ
ที่ราคาสูงสูงแล้วเอามาเป็นมือสองไม่ได้
ค่ะ
บางทีมือสองที่มาจากญี่ปุ่นหรือเป็นวิทยุที่คุณภาพดีๆเนี่ยใช้ได้นานกว่าพวกมือหนึ่งที่เป็นเครื่องที่มาจากจีนราคาถูกๆอีกนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามาไล่ดูทีละตัวนะครับผมตัวแรกก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวแรกเนี่ยจริงๆเนี่ยตัวนี้จะเป็น Standard E สามห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ผมเอามาเซลล์ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับอ่าก็ลงลิงก์ไว้ใน Shopee Lazada หมดทุกตัวนะครับผม ตัวนี้อ่าที่เอามาลงขายอย่างนี้เพราะว่า
คือจริงๆตัวนี้ไม่ใช่มือสอง
ไม่ใช่มือสอง ตัวนี้คือเครื่องใหม่
แต่ แต่เราเอามาขายในราคามือสอง
ใช่ครับ เพราะว่าเป็นเครื่องที่ตั้งโชว์อยู่หน้าร้าน
ค่ะ
ลูกค้ามาดูมามาจับดูตัวอย่างเนี้ยเราก็เหมือนกับเอาให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่างแล้วเวลาลูกค้าสั่งเราก็สั่งมาใหม่
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้มันก็เลยอยู่ในร้านเรามาค่อนข้างนาน
เรียกว่าอยู่หน้าตู้นานแล้วค่ะ
ครับผมเพียงแต่ว่าที่ที่อ่าไม่นานก็คือพวกแบตเตอรี่เนี่ยผมเปลี่ยนใหม่ให้นะครับก็คือเป็นแบตเตอรี่ใหม่
ค่ะ ค่ะ
แต่เครื่องเนี่ยมันมันอาจจะอยู่กับเราได้มานานแล้ว แต่ก็คือมันก็จะมีเหมือนกับมีริ้วรอยมีถลอกนิดๆหน่อยๆแต่มันเป็นอุปกรณ์มือหนึ่งยังไม่ผ่านการใช้งาน
ค่ะ ค่ะ
ราคาหายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลืออยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใน Shopee Lazada ผมลงขายไว้นะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ครบมีกล่องด้วยนะครับ
ค่ะ
มีกล่อง
ค่ะ มีกล่องให้
มีมีแท่นชาร์จคู่มืออุปกรณ์ใหม่หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ของ Standard เสาสวยมาก เสาจะสกรีนคำว่า Standard ไว้ เป็นเสาความถี่ สองร้อยสี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับผม แท่นชาร์จอะไรพวกนี้ใหม่หมด
ค่ะมีครบชุดหมดค่ะ
นะครับ ครบชุดหมด ทีนี้ตัวที่สองนะครับ เป็นตัว ICOM สามสิบ เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเป็นวิทยุความถี่ประชาชนที่ผมว่าผมว่าเท่าที่เคยมีมาเนี่ยคุณภาพตัว ICOM ตัวเนี้ยดีสุดแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือมันเลิกผลิตเข้ามา
ค่ะไม่มีการนำเข้าแล้ว
ตัวไม่มีการการนำเข้าแล้วมือสองตัวนี้โอ้โหผมว่าใช้ได้ถ้าถ้าซื้อไปใช้เนี่ยผมว่าใช้ได้อีกเป็นสิบปีนะครับ
คุ้มค่าแน่นอนค่ะ
คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ตัวตัวเครื่องมันจะมีอ่ามันจะออกมาสอง generation
ค่ะ
generation generation แรกจะเป็นรุ่นรุ่นแรกที่ออกมาเป็น สามสิบ เอ็กซ์ รุ่นแรกหน้ากากจะเป็นเหมือนกับอ่าเป็นมนๆอย่างนี้นะครับ แต่ตัวที่เป็น generation ล่าสุดจะเป็นหน้าหน้ากากเหลี่ยมๆนะครับ หน้าตาจะคล้ายจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวจะแบบ
คือแตกต่างกันนิดหน่อย
ต่างกันนิดเดียวแต่อุปกรณ์แบตเตอรี่แท่นชาร์จตัวเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ ราคาตัวที่เป็น generation ใหม่ล่าสุดเนี่ยจะสูงกว่านิดนึง ตัวนี้จะลงอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วน gen gen แรกเนี่ย generation แรกเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แพงถูกกว่ากันร้อยเดียวแต่
คือแต่ต่างกันเนี่ย
อ่า
ตรงที่ว่าตัวใหม่เนี่ย
ครับ มีปทด้วย
ปทว่างด้วย
มีปทด้วยนะครับ
ค่ะ
สามารถนำไปจด
จดทะเบียนเป็นชื่อของ
เป็นชื่อของท่านได้เลย
ของค่ะ
นะครับ แพงกว่าร้อยเดียวแต่ได้หน้าหน้าหน้าใหม่
ได้หน้าใหม่แบบใหม่รุ่นใหม่แล้วก็มีปท
อ่า รุ่นใหม่ จริงๆอุปกรณ์ใหม่หมดทุกตัวนะครับอ่าอุปกรณ์จริงๆก็คือเป็นเป็นอุปกรณ์อ่าทั้งเซตของ
ค่ะ ค่ะ
ICOM เนี่ยจะครบเลยมีแท่นชาร์จ
ค่ะ
มีอะแดปเตอร์หมดนะครับเสายางทุกทุกทุกต้นมีหมดนะครับผม
ค่ะ คือในราคานี้ซื้อไปแล้วใช้ได้เลยค่ะ
ตัวนี้เรียนให้ทราบเลยว่าออกมามือหนึ่งเนี่ยราคาอยู่ที่ เก้าพัน นะครับ
ค่ะ
แปดพัน ยังไม่ แปดพันห้าร้อย ยังไม่รวม แวต รวม แวต แล้วเป็น เก้าพันเก้าสิบห้า บาท
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือราคามือหนึ่งที่เคยออกจากตลาดบ้านเราเมื่อตอน ห้าหก ปีก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังใช้งานได้ดีไม่ผมไม่เคยเห็นตัวนี้ตีเอากลับมาซ่อมเลยนะครับ เท่าที่เปิดร้านวิทยุมาตัวนี้การซ่อมน้อยมาก เปอร์เซ็นต์การซ่อมน้อยมาก เพราะว่ามันค่อนข้างทนทาน ถ้าดูซิงค์ระบายความร้อนด้านหลังจะหนาเป็นมิลเลยนะครับผม และตัวนี้เนี่ยทำเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ช่องมาแล้วนะครับ โปรแกรมเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ช่องมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหใช้กับรุ่นใหม่ได้สบายเลย
ค่ะ
นะครับ ตัวเนี้ยจริงๆเครื่องพวกนี้ทางร้านผมจะรับประกันให้ต่ออีกสามเดือนนะครับ ผมเป็นเครื่องมือสองนะครับ
ค่ะ
อ่า มาดูตัวถัดไปนะครับ
ค่ะ
ตัว Hytera เอช วาย ที Power สองสี่ห้า ตัวนี้เนี่ยก็คืออ่าเป็นเครื่องที่ค่อนข้างทนนะครับ ผ่านการทดสอบระบบทหารของของอเมริกาด้วยนะครับ กันน้ำกันฝุ่นเฟี้ยงตกพื้นได้ อุปกรณ์ครบเซตจะมีสองราคาเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ที่ที่เป็นของแท้อย่างเสาตัวนี้อ่าก็คือมันจะขายแพงกว่าประมาณร้อยหนึ่งอ่าอย่างตัวตัวเนี้ยก็คือเสาเสาแท้มันมีแค่สองต้นนะครับ ผมก็เลย ให้ให้ได้แค่สองตัวนะครับ อีกสองตัวก็เป็นเสายางที่สั้นกว่า แต่รูปทรงเสายางกลับสวยกว่านะครับกลับสวยและกระทัดรัดกว่านะครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้ถูกกว่านะครับ ลองเลือกชมเอา แต่ปทเนี่ยก็คือต้องไปดูเอาเองว่าว่างไม่ว่าง เพราะว่าผมจำไม่ได้ว่าว่ามันว่างไม่ว่างยังไม่ได้เช็ค
ไม่ได้เช็ค ค่ะ
ก็คือตีไปเป็นว่าไม่ว่างแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือแต่เครื่องแดงเนี่ย
ถ้า ถ้าลูกค้าอยากจะจดทะเบียนก็ต้องลองไปเช็คดู
เอา ไป ก็ลองเอาไปจดจดแล้วก็ไปดูที่กสทชดูนะครับครับผมก็ก็ดูรูปร่างของตัวนี้ก็น่าใช้ไม่แพ้กันมือหนึ่งก็เกือบเกือบสี่พัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือถ้ารวมแวตแล้วก็เกือบเกือบสี่พันตอนนี้เอามาขายอยู่ที่พันประมาณพันเจ็ดนะครับพันเจ็ดนะครับมือสอง
ค่ะ
หายไปครึ่งหนึ่งอะครับ หายไปครึ่งหนึ่งโอ้ยิ่งถูกกว่ารถป้ายแดงอีกนะครับผมนี่มาดูถัดตัวถัดไปนะครับเป็น
ค่ะ
ICOM ไอ ซี แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ ตอนนี้ก็เลิกนำเข้าแล้ว
ค่ะ
จะมีมือมือหนึ่งเนี่ยจะมีเป็น แปดสิบหก เอฟ เอ็กซ์ มาแทน ตัวนี้ก็ขายอยู่ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ตอนนี้ตัวนี้มีเยอะมีเป็นสิบ
ตัวนี้มี
มีเป็นสิบตัวนะครับหน้าหน้าร้านผมจะเยอะอุปกรณ์พวกนี้อุปกรณ์ตัวนี้จะเด่นกว่าเพื่อนเลยตรงที่ว่าแบตเตอรี่ผมให้ของใหม่แท่นชาร์จผมให้ของใหม่นะครับ
เยอะเยอะแยะค่ะ
เสายางก็ใหม่อ่า body บางตัวถ้าถลอกนิดนึงผมก็เปลี่ยนใหม่ให้นะครับไอตัว
ค่ะ
แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ นี่คุ้มค่ามากขายดีมากๆที่สุดแล้วครับ
ก็คือสวยงามไปเอาไปใช้นี่สวยงามเลยค่ะ
ครับผม เหมือนเครื่องใหม่ เหมือนเครื่องใหม่เลย
คล้ายๆ คล้ายๆซื้อมือหนึ่งเลยแต่
ครับผม ก็โอ้โหอยู่ได้หลายปีอะครับ
ในราคามือสอง
โอ้ถูกมากอยู่ที่พันเจ็ดห้าสิบ
คุ้มค่าแบบ คุ้มค่าจริงๆค่ะ
ราคามือหนึ่งเนี่ยก็เกือบเกือบห้าพัน
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้มือสองเหลือพันกว่าบาท ผมขายบางทีบางล็อตนี่โอ้โหสามสิบสี่สิบตัวนะครับลูกค้าโกดังเขามาซื้อจากอยู่แถวบางนาเป็นบริษัทนะครับ
ค่ะ
มาซื้อตัวนี้ไปสี่สิบกว่าเครื่องนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีของให้เขาเลยนะครับเขาก็กำลังจะจะออเดอร์เข้ามา แต่ก็ตอนนี้ของมันมีแค่สิบกว่าตัวนะครับตอนนี้ก็เลยเอามาขายเป็นมือสองไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็คือตอนนี้ผมหามือสองไม่ทันนะครับผมอุปกรณ์จะค่อนข้างใหม่เลยใช้ได้เป็นเป็นปีแน่นอนราคาก็ถูกด้วยนะครับผม
ค่ะ
นะฮะ
ก็ใครสนใจนะคะ ในรุ่นมือสองทั้งหมดนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะส่งลิงก์ อ่า อ่า วางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปซึ่งถ้าหา
ครับ
หาลิงก์ไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเราจะมีวิธี ขึ้นรูปไว้ให้ดูว่า
ครับ
หาลิงก์ยังไง ดู ดูจากตรงไหน กดตรงไหนนะคะ
อืมครับผมโอ้ เอช วาย ที น่าใช้อะมือสองของผมนี่ผมว่าสวยแบบชนิดที่ว่านางฟ้าอะไรแล้วกัน บางบางคนบอกโอ้สภาพนางฟ้าอันนี้นะครับ สภาพนางฟ้าเลยมาดูได้นะครับ
ค่ะ
ทุกตัวมาดูที่ร้านก็ได้นะครับ เพราะว่ามี Google Map
ค่ะ
มามามา
ก็เป็นลิงก์ Google Map ให้เหมือนกันนะคะก็คือเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูกัน
มา ที่ร้านได้ ครับผม หรือจะจะไปดูคลิปที่ผมพานำทางมาจากโลตัสพลัสมอลก็ได้นะครับ
ค่ะ
เราก็เคยพาจากจากถนนถนนกาญจนาวิ่งมาที่ร้านแล้วก็มี
ค่ะ กาญจนา ค่ะ
นะครับ เครื่องพวกนี้โอ้โหพี่ซื้อไปเถอะครับ ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องห่วงเลย
ค่ะรับรองความคุ้มค่าแน่นอนค่ะ
นะครับ รับประกันให้ต่ออีกสามเดือนเนี่ยโอ้คือจริงๆจริงๆก็อยากรับประกันให้ปีนึงแต่มันไม่ไหว <laughs> เพราะว่าเครื่องมือสองจริงๆก็ก็คือ มันมันมันประประกันกันได้แค่นี้นะครับก็คือเป็นประกันเท่าเครื่องจีนแหละ
ค่ะ
แต่เครื่องเนี่ยมันอยู่ได้ ผมว่าน่าจะ
ยาวๆค่ะ
เป็นหลายปีหลายปีใช้ไปเหอะครับ
ค่ะ
ครับผมอ่าวันนี้เราก็มา
อ่า มารีวิวให้ดูนะคะเกี่ยวกับเครื่องมือสอง
มา รีวิวให้ดูนะครับ ครับถามกันมาเยอะในในในเอ่อใน
อ่า
Facebook ก็มี
ในเฟซบุ๊ก ค่ะ
YouTube ก็มีนะครับ บางคนมาจาก
ค่ะ
YouTube ตามมาแล้วก็ inbox มาถามในเพจของร้านใน Facebook ก็เยอะว่าพี่มีมือสองรีวิวไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลยเอาออกออกมาให้ให้ชมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็คอยติดตามนะคะ Subscribe กดติดตามไว้นะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรามีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะเอามา
ครับ
ให้ชมกัน
เดี๋ยวถ้า
นะคะ
วันไหนเนี่ยใกล้ใกล้ใกล้ปีใหม่เนี่ยถ้าถ้าอ่ามีโปรโมชั่นหรือเป็นราคาที่เป็นพิเศษเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้อีกติดตามกันไว้ดีๆ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
บางทีเราเราก็บางทีไม่ได้ลงขายใน Facebook ด้วย
ค่ะ
ปกติใน Facebook จะมีห้องซื้อขายวิทยุ
ค่ะ
ผมก็ไม่ค่อยได้ลง เพราะว่าไม่ค่อยเอาของเอาสินค้าไปแปะ
อืม
ส่วนมากก็จะขายเป็นพวกเครื่องเก่าๆรุ่นเก่าๆพวกนี้ใน Facebook นะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ขายเพราะว่าเครื่องเก่าๆที่เอามาจากอเมริกาตอนนี้ผมค่อนข้างจะไม่ค่อยได้สั่ง
ค่ะ
เพราะว่ามันเอามาแล้วมันเหมือนกับปล่อยออกยากด้วยสภาวะเศรษฐกิจนะครับ อย่างพวกเครื่อง สองจี ที่เราซื้อมาบางตัวเป็นหมื่นเลย เราเราจะเอาไปขายหมื่นกว่าสักกำไรสักห้าร้อยอย่างเงี้ยก็ลำบากแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ไม่ไม่ได้เอามาเอามาขายนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงขายใน Facebook นะครับผมแต่เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นเครื่องใหม่ๆแหละครับ
ค่ะ
แต่ราคาถูกแบบชนิดที่ว่า โอ้โห ขายได้ยังไงวะ ต่ำกว่าราคาทุนอีกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอรอติดตามกันดูนะครับ
ก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะคะยังไงอย่าลืมติดตามกันนะคะ
ครับผม
จะได้รู้ว่ามีโปรโมชั่นมีอะไรยังไงบ้างนะคะ
ครับผม ครับผมได้ครับ
ค่ะ โอเค
อ่า
วันนี้ก็ถึงเวลาสมควรนะคะอย่าลืมนะคะคิดถึงวอค่ะคิดถึง Blue Tiger นะคะค่ะ
ครับผม ครับ คิดคิดถึง Blue Tiger นะครับ ครับ
ขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ